โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง save four gaming กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมผมก็จะมาแจกโค้ดฟรีให้ทุกคนกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับโค้ดฟรีวันนี้ก็เป็นโค้ดฟรีของเว็บ วี ไอ พี Store Shop นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับลิงก์เข้าเว็บผมก็จะแปะไว้ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนนะผมกดที่ลิงก์ก็จะสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บของ วี ไอ พี ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่เข้าหน้าเว็บเป็นเรียบร้อยนะครับทุกคนก็ไปรอผมตรงที่เติมโค้ดนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมก็สามารถนำรหัสโค้ดนี้นะผมไปกรอกตามได้เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคนะผมก็เดี๋ยวเรามาแจกรหัสโค้ดกันเลยละกันนะครับผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้นะผมก็จะเป็นโค้ด วี ไอ พี ขีด เจ เอ็ม ที อาร์ วาย ห้า นั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับรหัสโค้ดผมก็จะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนเอาไปกรอกตามกันนั่นเองนะครับทุกคนก็เสร็จแล้วนะผมถ้าทุกคนกรอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ให้กดตรวจสอบไปเลยนะครับทุกคนก็จะได้โค้ดฟรีมานั่นเองนะครับทุกคน โอเคนะผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมมาแจกอีกคลิปหน้าละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ